บาริออสเตรียมทำทุกวิถีทางเพื่อรักษาตำแหน่งแชมป์โลก โดยล่าสุดนั้นมาริโอบาริออสแชมป์โลกในรุ่นเวลเตอร์เวทของ WBC ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนที่ลาสเวกัสเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาว่า นี่เป็นแคมป์ที่ยอดเยี่ยมมาก แคมป์ที่ราบรื่นขนาดนี้เกิดขึ้นได้ยาก การซ้อมเป็นไปอย่างสมบูรณ์แบบ และผมก็มีความสุขมากกับทุกอย่างที่เกิดขึ้น ผมได้ทุ่มเทอย่างหนักแล้ว ระหว่างแคมป์ฝึกซ้อม ผมไม่ได้ฝึกซ้อมด้วยทัศนคติที่ว่าผมกำลังเผชิญหน้ากับตำนาน ท้ายที่สุดแล้ว เขาก็เป็นอีกคนหนึ่งที่พยายามต่อสู้เพื่อแย่งชิงตำแหน่งของผม ผมเคารพในสิ่งที่เขาทำในวงการกีฬามวย และเคารพในตัวตนของเขา แต่เมื่อถึงค่ำคืนการแข่งขัน ความเคารพนั้นจะไม่มีอยู่ บาริออสเขายังได้วิเคราะห์ถึงแมนนี่ปาเกียวว่า การเคลื่อนไหว ความเร็วและหมัดของแมนนี่ปาเกียว ดูดีมากในตอนนี้ นั่นคือสิ่งที่ทำให้เขาเป็นนักชกที่ยอดเยี่ยมมาโดยตลอด เขาไม่มีสไตล์การชกที่เลียนแบบได้ง่าย และนั่นอาจทำให้การชกเป็นเรื่องที่ยาก นั่นคือเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จอย่างมาก และทำให้เขามาอยู่ถึงจุดนี้ได้สำหรับมาริโอบาริออสเขาจะขึ้นชกป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกในรุ่นเวลเตอร์เวทของ WBC กับทางแมนนี่ปาเกียว นักชกในวัย 46 ปี โดยจะขึ้นสังเวียนในรายการ PBC ในวันเสาร์ที่ 19 กรกฎาคมนี้ ตามเวลาในท้องถิ่นที่ MGM Grand Garden Arena ในลาสเวกัสสหรัฐอเมริกา ถ่ายทอดสดผ่านทางพรามวิดีโอนั่นเอง